สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านกับวันต่อวันด้วยพระคำในวันศุกร์ที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช 2022 ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าในที่สูงสุดขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงเมตตาชีวิตของเราและทรงอวยพระพรชีวิตของเราทำให้เรามีความหวังอยู่ในพระเยซูคริสต์และได้มารับฟังพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอข้าแต่พระบิดาเจ้าเวลานี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดเมตตาทำงานในชีวิตของเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะได้รับการเปิดเผยที่มาจากพระเจ้าในการมีชีวิตอยู่ตามพระประสงค์ของพระองค์ผ่านพระคำของพระองค์เองขอบพระคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะในเช้าวันนี้นะคะเราจะมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ 7 ค่ะเราจะอ่านเฉพาะข้อที่ 23 24 ถึง 25 นะคะ โอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาปค่ะ ในพระธรรมโรมบทที่ 7 นะคะเป็นพระธรรมที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงการขัดแย้งระหว่าง ชีวิตฝ่ายวิญญาณกับชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง ซึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้เอายกเรื่องการแต่งงานนะคะมาเป็นข้อเปรียบเทียบว่าหากว่าสามีของหญิงนั้นยังไม่ตายและถ้าหญิงนั้นไปมีสามีใหม่ก็เป็นการล่วงประเวณีดังนั้น หญิงนั้นจะพ้นจากการล่วงประเวณีได้ก็ต่อเมื่อสามีคนนั้นตายแล้วนั้นพี่น้องทุกท่านคะอาจารย์เปาโลได้พูดเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความบาปของเราโดยในข้อที่ 7 นะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าธรรมบัญญัติไม่ได้ห้ามว่าห้ามโลภข้าพเจ้าก็คงไม่รู้ว่าความโลภคือความบาปดังนั้นธรรมบัญญัติจะสอนให้เรารู้ว่า ความบาปนั้นเป็นอย่างไรและอาจารย์เปาโลก็ได้บอกว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณนั่นก็หมายความว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นสิ่งที่ดีและเป็นข้อบังคับที่มาจากพระเจ้าแต่ธรรมชาติของมนุษย์นั้นก็คือความตายอยู่แล้วธรรมชาติของมนุษย์คือความบาปซึ่งที่จะนำไปสู่ความตาย ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงได้สารภาพความไม่เข้าใจของการกระทำของตนเองว่าหลายครั้งท่านอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องอยากจะทำสิ่งที่ดีแต่ ท่านก็กระทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นธรรมชาติของความบาปนั้นได้อยู่ภายในชีวิตของเรา และอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้ยอมรับในการกระทำของตนเองแต่ในที่นี้อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงความขัดแย้งระหว่างความปรารถนาของตนเองและความบาปของตนเอง แล้วเราจะทำอย่างไรเราถึงจะสามารถที่จะเอาชนะกฎแห่งความบาปที่อยู่ในฝ่ายร่างกายของเราได้ในข้อที่ 25 อาจารย์เปาโลบอกว่าขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องทุกท่านคะการที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เรายังอยู่ในฝ่ายเนื้อหนังอยู่หลายครั้งเราอาจจะมีความคิดคำพูดหรือว่าการกระทำที่ได้ทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์และเราก็มักจะจดจ่ออยู่ที่ความล้มเหลวและความอ่อนแอของตนเองในเช้าวันนี้ดิฉันอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะจดจ่ออยู่ที่ความยิ่งใหญ่และพระคุณที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำเพื่อเรา ในข้อที่ 25 อาจารย์เปาโลได้ชี้ให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นถึงพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงกระทำเพื่อเราบนไม้กางเขนพี่น้องท่านคะเรารอดโดยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่รอดโดยกฎธรรมบัญญัติดังนั้นขออย่าให้กฎธรรมบัญญัตินั้นจะเป็นสิ่งที่ฟ้องชีวิตของเราแต่ขอให้เรามองที่ ชัยชนะขององค์พระเยซูคริสต์และเมื่อเรามีชีวิตที่ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าบนไม้กางเขนอยู่เสมอจดจ่ออยู่ที่ความยิ่งใหญ่และชัยชนะที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเราเราก็จะสามารถที่จะเอาชนะฝ่ายเนื้อหนังที่กำลังต่อสู้กับฝ่ายวิญญาณของเราได้และในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 1 ก็ได้กล่าวไว้ว่าเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย นั้นพี่น้องท่านคะการลงโทษไม่มีอยู่ในคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่มีอยู่ใน ผู้ที่ ได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าแล้วในเช้าวันนี้ดิฉันจึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเรามากกว่าความอ่อนแอขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าในที่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงให้เราได้หันมาจดจ่ออยู่ที่ความยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงกระทำเพื่อเราบนไม้กางเขนใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะหลายครั้งมักจะมีสองสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเราที่จะขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นชีวิตฝ่ายเนื้อหนังและชีวิตฝ่ายวิญญาณขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือเราที่เราทั้งหลายจะถ่อมตนและยอมพึ่งพาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดเมตตานำชีวิตของเราที่เราทั้งหลายจะตระหนักถึงพระคุณและความรักขององค์ พระเจ้าที่ทรงมีอยู่ในชีวิตของเราอยู่เสมอขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอให้พระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ